ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงคำครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว
สำหรับใครที่พลาดชม Super Full Moon รอบที่แล้วไป ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะคืนวันพรุ่งนี้ ดวงจันทร์จะโคจรเข้ามาใกล้โลกอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ผมถามอะไรหน่อยสิ ผมอยากรู้ว่าเรื่องตอนนั้น หมายถึง สองพัน ปีที่แล้วอะ ที่คุณบอกว่าเราเคยเป็นคนรักกัน เรารักกัน แล้วตายจากกัน หรือมีใครแยกเราจากกัน
เจ้าเริ่มจำได้แล้วสินะ
ก็ก็ไม่เชิงหรอก แต่ผมแค่ฝันอะไรแปลกๆอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ความฝัน หรือเป็นเรื่องเมื่อตอน สองพัน ปีที่แล้ว
งั้นเจ้าก็ลองเล่าให้ข้าฟัง ข้าจะได้ช่วยบอกเจ้าว่านั่นคือความจริงหรือความฝัน เมื่อไหร่ที่เจ้าจำข้าได้ เมื่อนั้นข้าจะจากไปตลอดกาล นั่นคือภารกิจของข้า ว่าอย่างไร
ไม่ผม ผมจำอะไรไม่ได้แล้วผมผมจำอะไรไม่ได้เลย
งั้นข้าจะช่วยเล่าให้เจ้าฟัง
ไม่เอา ไม่เอาผมผมไม่ฟังคุณไม่ต้องเล่าอะไรเลย ผมอาจจะกินเยอะไปก็ได้ผมเลยเก็บไปฝัน
เจ้าแน่ใจนะ
แน่ใจ
นาวี นาวี นาวี
โอ๊ย
เจ้าเป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นาวี
โอ๊ย
นาวี นาวี เกิดอะไรขึ้น นาวี ข้ามีที่ที่หนึ่งที่อยากพาเจ้าไป
ที่ไหนเหรอ
ไว้เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง
เดทแรก มึงต้องทำให้เขาประทับใจ
ยังไง
เพื่อนมึงเนาะ
เออ เออเออเพื่อนกู
อืม งั้นมึงไปบอกเพื่อนมึงนะ ว่าอย่าลืมฉีดน้ำหอมเด็ดขาด ตัวหอมเนี่ยมีชัยไปมากกว่าครึ่ง รับรองเขาประทับใจอยากอยู่ใกล้ทั้งวัน มึงจะเช็คทำไม ไม่ใช่มึง
เออเออกูลืม
โอ้ยวี มึงเลิกตอแหลได้แล้วว่าเป็นเรื่องของเพื่อนมึง
ไม่เนียนเหรอ
มาก
รู้ได้ไงวะ
มึงไม่มีเพื่อนค่ะ เพื่อนมึงทั้งชีวิตนะ ก็มีแค่กูกับไอ้ทัพ
แย่มาก
เอ่อ เอาเป็นว่า กูจะไม่เซาซีมึงตอนนี้ ไว้ถ้ามึงอยากเล่าให้กูฟังตอนไหนค่อยเล่า กูไม่รีบ แต่เดทของมึง มันต้องเลิศ
เลิศแน่นะ
อย่างกูซะอย่าง
ก็ก็มึงเนี่ยแหละกูเลยไม่มั่นใจ
ทำไม มันทำไม
มึงไม่มีผัว
ไอวีไอเด็กเหี้ย เฮ้ย
เกลียดว่ะ พร้อมแล้ว ฉีด
หอมจัง
นี่คุณชอบทำผมตกใจอยู่เรื่อยเลย
เหตุใดเจ้าจึงตกใจ
ก็เผื่อเป็นผีเจ้ากรรมนายเวรมาเอาชีวิตผมไง
หรือว่าเราจะไปเดทกันที่วัด
อืม ไม่เอา ผมไม่ชอบวัด
ก็ได้ แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าก่อน ว่าเจ้าจะหมั่นไปทำบุญ
อืม ผมจะพยายามนะ
สิ่งนี้คือ
หูฟังน่ะ ต่อไปนี้ เวลาผมเดินไปไหนกับคุณ ถ้าผมอยากคุยกับคุณ ผมจะได้ไม่ต้องแคร์สายตาใคร
วาดรูปคู่แต่ไม่มีรูปคู่
งั้นเดี๋ยวผมอธิบายหน้าเขาให้ดู แล้วพี่วาดตามที่ผมบอกได้ไหมครับ ริมฝีปากหนา สีชมพู หน้าจู
ฮะ
ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน จะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงคำครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลา เฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว